สวัสดีนะครับก็วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน วันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับรัฐบาลขอเชิญชวนปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีจุดเทียนมหามงคลเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวัน วันพ่อแห่งชาติและวันชาตินะครับ ท่ามกลางมหาสมาคมของประชาชนทุกหมู่เหล่าซึ่งเป็นครั้งแรก และครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยในวันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับณ มณฑลพิธี ท้องสนามหลวงสำหรับในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดจัดพิธีพร้อมกับส่วนกลางณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมนะครับช่วยกัน ทำความดี นะครับในวันสำคัญดังกล่าวด้วยนะครับ สำหรับในต่างประเทศนั้นสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลพิจารณาจัดพิธีตามที่เห็นสมควรสถานที่ที่เหมาะสมนะครับการแต่งกายเชิญชวนประชาชนประชาชนทุกแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ ชุดไทยผ้าไทยชุดพื้นเมืองชุดท้องถิ่นชุดย้อนยุคนะก็ตามตามขีดความสามารถนะครับหรือชุดสุภาพ สีตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็ขอร้องขอว่าอย่าใส่สีดำเท่านั้นเองนะ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะครับวาระเป็นมงคล วันนี้มีการประชุมหลายเรื่องด้วยกันในห้องประชุมนะครับก็เดี๋ยวทางสำนักโฆษกคงจะชี้แจงให้ทราบนะครับหลายๆเรื่องที่ ผมก็รับฟังข้อเรียกร้องมาจากกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ต่างๆผมก็นำสู่การแก้ไขนำเข้าพิจารณาในคอรอมอ มีการจัดทำแผนงานโครงการมีการอนุมัติงบประมาณต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะหรือความเดือดร้อนของประชาชนโดยทั่วไปไม่ว่าจะกลุ่มเกษตรกร นะ แต่ละประเภทแต่ละชนิดมันมีปัญหา เยอะไปหมดอะในช่วงโดยเฉพาะยิ่งช่วงโควิดถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็มีอยู่แล้วอะนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครบวงจรได้อย่างไรนะครับ ทุกคนคงทราบดีเราใช้งบประมาณจำนวนมากพอสมควรในการดูแลเกษตรกร ในแต่ละปีแต่ละปีนะตราบใดที่ยังไม่เข้มแข็งเพียงพอ ขีดความสามารถในการแข่งขันยังไม่ได้นะครับแล้วปัญหาหนี้สิน อะไรเยอะแยะไปหมดนะรัฐบาลก็ค่อยๆแกะไปทีละก้อนทีละก้อนไปแก้ไปทุกเรื่องนะครับ เรื่องที่ถามมาช่องเจ็ดอยู่ไหนจ้าช่องเจ็ดใครช่องเจ็ด ไม่มีอ่ะ ไหนช่องเจ็ดยกมือ ช่องเจ็ดถามว่ารัฐบาลส่งใครเป็นตัวแทนเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์และคาดหวังเรื่องนี้อย่างไร เอ่อก็ครม.คงชัดเจน อีกครั้งนะกำลังหารือกันอยู่ว่าสมควรจะส่งใครนะ เข้าไป อันนี้เมื่อตั้งมาแล้วเนี่ยผมก็สนับสนุนนะให้มีการแสวงหาทางออกให้ได้นะ คราวนี้จะทำยังไงนะทุกฝ่ายก็ต้องร่วมกันคิดร่วมกันทำ ถ้าเอาเอาความขัดแย้ง ที่มัน อะไรล่ะเห็นไม่ตรงกันมากๆมาสู้กันนะก็ตอนแรกมันก็ไปตรงต่อไปไม่ได้หรอกผมว่านะต้องต้องคนที่เข้าไปหารือต้องต้องเป็นกลางให้ดีทำตัวให้มันเป็นกลางให้ได้แล้วก็เอาปัญหายกประเด็นโน้นประเด็นนี้มาถกแถลงกันแล้วจะแก้กันยังไง นะมาตรการระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวจะทำยังไง ผมคิดว่าผมสนับสนุนนะในเรื่องเหล่านี้ขอให้ครบทุกมิติแล้วกันคำนึงถึงประเทศชาติมากกว่าใช้อารมณ์นะผมไม่นิยมตรงนี้ นะในการที่จะเวลาประชุมกันนะแล้วใช้อารมณ์เข้าไปผมไม่ ผมไม่ผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะประชุมทุกครั้งผมก็อารมณ์ดีทุกครั้งอ่ะ หรือการใช้ความส่วนตัวแล้วก็ ไม่ได้เลย นะเอาชนะกันสองฝ่ายมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีอ่ะใช่ไหมต้องพิจารณาทุกประเด็นอย่างละเอียดนะครับแล้วก็สิ่งใดที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการกระบวนการดังกล่าวของสภาเสมอนะครับ ในเรื่องของ ให้รัฐบาลทบทวนมาตรการผ่อนผันกิจกรรมกิจการเกี่ยวข้องแรงงานต่างด้าวหรือไม่หลังเกิดเหตุผมคิดว่าเรื่องนี้นะมันเป็นประเด็นทุกทีอ่ะผมก็บอกแล้วไงว่า เราก็พยายามอย่างเต็มที่ไม่คนเข้าออก นอกประเทศในช่องทางที่ไม่ถูกต้อง แต่มันก็ยังมีการลักลอบอยู่นั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือเราก็ต้องดูที่ว่าเมื่อมีการลักลอบมีการแพร่ระบาดเราสามารถควบคุมได้ไหม ควบคุมการแพร่ระบาดได้ไหมเอาตัวมาติดตามได้ไหมเอาบุคคลที่เกี่ยวข้องมาติดตามได้ไหมมันก็มีกระบวนการตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมว่าตอนนี้ที่เชียงรายที่เชียงใหม่เราเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นทั้งสิ้นใช่ไหม แล้วนี่ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เขาก็ตรวจสอบมาร้อยกว่าคนที่เกี่ยวข้องที่เหลือก็ทยอยดำเนินการให้ครบเนี่ยมันก็ไม่มีใครติดตอนนี้ยังไม่มีใครติดมีติดอยู่ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปอาชีพก็รู้อยู่แล้วไปทำอาชีพฝั่งโน้นแล้วกลับมา ก็มีการพบปะคนอีกเยอะแยะพอสมควรนั่นนี่คือคือสิ่งที่ทุกคนสังคมต้องช่วยกันดูแลสินะช่วยกันดูแลท้องถิ่นดูแลได้ไหมว่าตามหมู่บ้านของตัวเอง ในชุมชนของตัวเองเนี่ยมี คนหน้าแปลกๆกลับมาไม่เคยมาแล้วเข้ามาอยู่กลับมาที่ประเทศไทยมาอย่างไงเนี่ยก็เข้าไปดูแลไปถามดิอสมก็ช่วยถามดิตามดิ นะว่ามาอย่างไงเนี่ยตรวจสอบหรือเปล่าโควิดหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดำเนินคดีด้วยนะเพราะว่าลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายด้วย นะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันตื่นตระหนกกันจนเกินไป นะการจองโรงแรมการต่างๆโลกแล้วถามว่าใครได้ใครเสียประโยชน์อ่ะ ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ ใช่ไหม อย่าลืมว่าบางทีข่าวบางข่าวเนี่ยบางทีไม่ได้ให้ปิดเลยไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่าถ้าก็ชี้แจงไปที่เข้ามาแล้วตอนนี้รัฐบาลกันทางนี้อยู่กระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการอย่างนี้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะขอให้ทุกคนอย่าตื่นตระหนก นะก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งไอ้ทำนองเนี่ยเสนออย่างนี้สิ ผมบังคับท่านไม่ได้อยู่แล้วก็แล้วแต่ท่านแหละ นะ มันคนละเรื่องกันหมดอ่ะ มันมีเรื่องการลักลอบข้ามแดนการติดเชื้อการป้องกันการแพร่ระบาดการตรวจสอบ ทำแทบทุกอย่างแล้วอ่ะตอนนี้นะอืม ก็เขา ไม่ผ่านด่านเนี่ยแล้วถามว่ามันกี่กิโลเมตรอ่ะ แล้วที่เขาก็ดูแลเต็มที่แล้วล่ะบางทีมันก็คนคนเดียวสองคนมันก็มุดมาตรงโน้นตรงนี้ ก็ฝากไปดูชายแดนให้ให้ผมด้วยแล้วกันพวกเราอ่ะ นะไปอยู่ที่ชายแดนดูที่นอนกินนอนทหารชายแดนสักวันนี้ นะไปอยู่เขาจะได้รู้ว่าเขาทำงานยังไงนะไม่งั้นก็ไม่เข้าใจกันอยู่ตรงนี้ นายกส่งใครเป็นตัวแทนฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็ไม่รู้กัน นะก็ฝ่ายกฎหมายเขาไปฟังกันอยู่แล้วมั้ง มันสนใจตรงที่ว่าเขาจะตัดสินว่ายังไงมากกว่าอย่ามาถามผมไม่ต้องเอาใครไปติดตามไปต่างๆ ติดเอาเข้าไปฟังแล้วมันก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วแหละมันอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แยกหน้าที่ให้ดีหน่อย เรื่องการลงพื้นที่จังหวัดสงขลามันเกี่ยวอะไรกับสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย ถ้าทำงานแบบนี้มันก็ทำงานไม่ได้นะที่ผ่านมาผมก็มีคดีมีความอยู่แบบนี้ผมก็อ้าวก็ก็ชี้แจงไปนะการตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงไปก็เท่านั้นผิดก็คือผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดก็จบ มันก็เหมือนคดีทั่วๆไปเนี่ย อืม ถึงว่าเคารพนะ มันเป็นการวางกำหนดการไว้ล่วงหน้าแล้วเวลาทำงานผมจะวางกำหนดการไว้ล่วงหน้าประมาณสักสองสามอาทิตย์เนี่ย เพราะมันต้องใส่ในตารางของผมไงว่าที่ไหนผมทำอะไรบ้างถึงวันนี้มีตรงนี้เดี๋ยวบ่ายผมก็มีอย่างอื่นอีกผมก็ตั้งเอกสารผมก็มีอีกรออยู่ข้างบน ใช่ไหมคำปรึกษาคนโน้นคนนี้เข้ามาหารือมาปรึกษาว่าจะทำไงกันต่อหน่วยงานมาพบผมผมมีงานทั้งวันอยู่แล้วอะ กลับบ้านก็มีการติดต่อโทรศัพท์ทางไลน์ถามมาบ้างอะไรมาผมก็ตอบไป ผมไม่ได้เคยหยุดทำงานนี่นะไม่งั้นทุกคนก็ไปมองว่าเอ๊ะวันนี้นายกอยู่ที่ไหน มันก็ไม่ใช่นะ มันมีวิธีการทำงานตั้งหลายอย่างไม่ใช่เหรอใช่ไหมเออ โอเคนะ thank you.